ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาลใจพระธบ,บริษัทย์เป็นหลายตั้งใจใที่ส่วนส่วน อีทางบุญยังอาพลังผลละบุญใดผบุญใดที่พระเจ้าทั้ายท่พเจ้าทั้งหลายได้บรรพินแล้วนแล้วณโอกาสนี้ณโอกาสนี้เจ้าทัายพจ้าทั้งหลขอที่สูสมนีข่สมนให้แกเจ้ากรในเวรทั้ายใหแกเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายที่เคยร่วงเกินมาแล้วที่เคย่วงเกินมาแล้ว ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมในเรือนทั้งหลายจงมโนทันนา กุศลนี้ขอจงอาโศกศิกรรมขอจงอาโศกศิกรรมให้แกข้าพเจ้าให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้มิแต่วันนี้กราบเท่ากราบเท่าเท่าสู่พระนิพพานเท่าสู่พระนิพพานและข้าพเจ้าทั้งหลายและข้าพเจ้าทั้งหลายเขาที่ส่วนกุศลนี้ขาที่ส่วนกุศลนี้ให้แก่ที่พระเจ้าทั้งหลายให้แก่ที่พระเจ้าทั้งหลายปกปักรักษาข้าพเจ้าทีปกปักรักษาข้าพเจ้า เทพเจ้าทั้งหลายระสากุลบะิภพและพระยาุมร่าชเพราะเทพเจ้าทั้งหลายและพระยาุมราจงโมทจงโมทนาส่วนกุศลนี้เพยาะจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศลในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าของข้าพเจ้าในครั้งนี้้ดยเถิดในครั้งนี้้วยเถิดและเขาที่ส่งสนีและที่ส่งสนีให้แก่ท่านทั้งหลายให้แก่ท่านทั้งหลายที่รู้ลับไปแล้วที่ร้รับไปแล้ว้เสวยความสุขอยู่ก็ดี้วยความสุขอยู่ก็ดีเสวยความทุกข์อยู่ก็ดีเสวยความทุกข์อยูก็ดียากก็ดีไม่ยากก็ดีไ็นญาก ขอท่านทั้หลายงโมทนาโมทนาโบุษรนีโดยบุตรสนีในรับประโยชน์ไดรับประโยชน์ร้อนสุขคมสุขเนเดียวกับข้าพเจ้าเนเดียวกับข้าพเจ้าอยากพื่งได้รับอยากพึงได้รับนาการบัดเดีนี้เถิดาการบัดเดีนี้เถลบุญใดลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายที้าพเจ้าทั้งหลายได้บเพ็ญแล้วได้เพ็ญแล้วนาโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้ขอผลบนี้จงเป็นปัจจัยจงเป็นปัให้ท้วเจ้าทั้งหลายให้้าพเจ้าทั้ายได้เข้าถึงได้เข้าถึงซึ่งพนิพพานซึ่งพระนิพพานไดชาติจุบัณฑิตเถนได้าติจุติบันเถรว่าอินนิสัมมาสัมพุทธัสสะ ให้กล่าวว่าเพืนังเพนายสิบเสามตวพระกวตาธมมะอมนามาสามีเรากรู้อแล้วว่าท่านบอกว่าทุเวลาทุกขณะท่านทรงนายาพันสม ฉันั้นการจะเอาทีมพระมีให้พยปรบวามสเร็ของไม่ยาก